And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud tonight?
โอเคครับก็อยู่กับผมtitiwatGamerครับก็อยู่ในไลน์เกมเศรษฐีกับอีเวนต์ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ก็เป็นอีเวนต์ในส่วนของจี้เครื่องรางอารีนาครับ หรือจี้ศึกเดือดนั่นเองแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็คลิปนี้ผมจะมาเล่นอีเวนต์จี้เครื่องรางกันครับก็อีเวนต์นี้ก็จะมีอีเวนต์ของการ์ดตัวละครมาด้วยครับ ซึ่งเปิดจากแพ็กการ์ดธรรมดาหาไม่ได้ครับก็ผมจะทำไว้เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เป็นจี้เครื่องรางครับ จี้เครื่องรางอารีนาหาจากไหนก็คือหาจากการหา จี เอช ครับเมื่อเราได้ รับ จี เอช หนึ่งอันจะได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางอารีนาต่อหนึ่งอันครับ ก็ผมจะรับให้หมดเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่หายไปกันนานครับ ก็จะมาตั้งใจทำคลิปลง YouTube กันอีกครั้งครับ โอเคครับก็รับ จี เอช ไปหมดแล้วครับก็ได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางจี้อารีนามาครับหรือจี้ศึกเดือดนั่นเองครับ อันแรกเป็นตั๋วบินครับ อันที่สองจะมาเป็น บัตรบินตามครับบัตรเชิญบินตาม ก็จะเป็นแบบแปลนครับถ้าสะสมครบก็สามารถไปแลกจี้เครื่องรางได้ครับเป็นจี้เครื่องรางสุดฮิตครับ แต่ผมลองไปดูมาแล้วก็นี่ครับ มันได้ของไม่ดีครับในของรางวัลพวกนี้ ก็นี่เลยครับผมสะสมครบแล้วครับทั้งห้าแบบนั่นเองครับ ก็ในอีเวนต์นี้ก็จะมีอีเวนต์ในส่วนของการ์ดตัวละครมาใหม่ด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันครับจะมารีวิวอีเวนต์การ์ดตัวละครตัวใหม่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นแม่มดของโจนออฟอาร์ครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับผม
Get by,